วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทองค่ะ อันเป็นสถานที่ที่เรามาร่วมกันศึกษาและปฏิบัติธรรมโดยทั่วไปค่ะ นี้คือสถานที่ที่ท่านเณร 124 รูปจะมาร่วมกันศึกษาในวันนี้นะคะ ซึ่งจากโรงเรียนวัดสระแก้วค่ะ ที่ได้บวชเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568
เป็นผู้ที่สามารถตอบคำถามที่พระองค์สงสัยในเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ได้อย่างถ่องแท้
ค่ะวันนี้เราจะร่วมกันศึกษา เรื่องมิลินทปัญหากันค่ะ นะคะจาก
ด้วยศรัทธาและประเพณีของชาวกรีกโบราณพระองค์จึงได้สร้างพระพุทธรูปองค์แรกของโลกขึ้นมาตามแนวปรัชญาตะวันตก
การที่ท่านเณรได้มีโอกาสมาร่วมกันศึกษาปฏิบัติธรรม ค่ะ
เรื่องราวของการปุจฉาวิสัชนาของทั้งสองท่าน เป็นเรื่องเหมือนดั่งคบไฟที่ส่องอยู่ในความมืดมิด เป็นการเปิดให้เห็นทางสว่างของชีวิต นั่นคือที่มาของมิลินทปัญหา ซึ่งรจนามากว่า 2,000 ปี
ค่ะ เราก็คงทราบว่าจุดหลักของเรื่องนี้เป็นเรื่องของในพระพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งแสดงถึงปัญญาในพระศาสนานี้ด้วยการกล่าว คำถามต่างๆที่พระเจ้ามิลินได้ถามพระนาคเสนเถระผู้ประณีตผู้ทรงเป็นพระอรหันต์นะคะ ค่ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ